ใกล้สำเร็จแล้วสำหรับการลอกห้วยครับ สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและก็ทางเพจครับ สำหรับผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจากพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานตัวครับ โอ้ หินแบบนี้ทำไมมันแข็งจังเลย เฮ้อ เป็นแผ่นเป็นแผ่นครับ แข็งแล้วเฮ็ดให้เปลืองน้ำมัน เบิ่ง เออ ได้งัดเหมือนกันเว้ย เออ แข็งครับ อ๋อ อยู่กับรถขุดซานี่เรานะครับ SY 2054-9 ครับพี่น้อง คอนโทรลโดยอาจารย์ค่ำครับ อาจารย์ค่ำสู้ๆ <laughs> ความลึก 4 เมตรครับ นี่ เหลือแต่ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็เก็บไปแล้ว ฝั่งนี้เก็บไปแล้วนะครับ เป็นห้วยละ หลังจากเป็นป่านะครับ หลังจากที่เป็นป่าเป็นดอนอยู่ เอามาทำการขุดลอก 10 วันนะครับ 10 วัน กับรถขุดเราซานี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมากะใกล้สิแล้วล่ะ มื้อนี้ก็คงสิสำเร็จคิดว่านะครับพี่น้อง ถ้าอยู่ดีมีแฮง ผีบ่ขาม้าบ่เหยียบ แล้วแท้ เมื่อคืนนี้ได้ข่าวครับ ได้ข่าวว่าพี่วุฒิครับ รถดั้มซิ่งดินด่วน วุฒิดินด่วนเฮาประสบอุบัติเหตุครับ รถชน อ้าว ขอให้อ้ายชายปลอดภัยเด้อ รถกระบะคันฟอร์ดที่ผมเคยไปนั่งด้วยน่ะ พังหมดเลย เครื่องน่าจะแตกด้วยแหละมั้ง โอ้ แต่เสียดายรถก็ได้ แต่ว่าคนปลอดภัยก็ดีแล้วแหละ โทรหาคุณนินอยู่เมื่อคืน เอ้า ก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้หายไวๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เคราะห์ร้ายผีบ่ดีก็ขอให้หายนะครับ มาดูเราขุดเนี่ย อันนี้มันเป็นดานเด้พี่น้อง อันนี้ ไอ้ชั้นนี้เนี่ยดานอยู่ แต่ว่าก่อนดานเนี่ยมันเป็นหิน มันจะเป็นแผ่นยังไงไม่รู้ แต่ว่ามันแข็ง แต่คำว่าหินเนี่ย หินแบบนี้ก้อนโคโลเคนี่พี่น้อง แข็งแฮง เอ้า ผมก็งงเว้ย แถวบ้านบ่ค่อยมี มาเจอหน้าแถวนี้ ห้วยอันนี้นี่ รู้เรื่องเลย เดี๋ยวดึงเนี่ย เขตสิ้นสุดมาอยู่ตรงนี้นะครับ หญ้าก็เขียวนี่แหละ ใกล้ที่สุดเลยพี่น้อง ขุดแล้วก็ดึงตับปัด ปัดกลับ เรียบร้อยเลย เก็บไส้ข้างล่างอีกนิดหน่อย มันยังเป็นคูเป็นหยังอยู่ นี่ยังเป็นคูเป็นอันนี้อยู่ ก็ 4 ปีกว่าๆ ครับ รถคันนี้ 4 จะ 5 ปี เอา 4 ปีกว่า ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ ยังทำงานได้ปกติ แต่ว่าสีสันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวฮอดหน้าฝน ถ้ามีเวลาครับ เดี๋ยวจะทำการเฮ็ดสีใหม่ <laughs> พาทีมงานลุย บรรยากาศฮ้อนๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้า แต่ว่าแดดแฮงครับ ยามมื้อเช้า แต่ว่าแดดแฮง <laughs> ฮ้อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีฝนปรอยๆ หน่อยๆ แต่วันนี้ไม่เห็นมีก้อนเมฆเลย แดดดีดอกมื้อนี้ มายืนคราวเดียวนี่เหงื่อไหลไคลย้อยครับ ความลึกอยู่ที่ 4 เมตรครับ ปากกว้างอยู่ 20 ช่อง 12 ครับ อันนี้คือสเปคที่เขากำหนดมานะครับ เราก็ทำการเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อ อาจารย์คำมันใส่ซุมื้อครับ โอ้ ไปเรื่อยๆ ครับ แก หลายๆ คนมาเบิ่งนะ ก็ขับบ่เร็วตั๊วล่ะ จังซี้นะ หมายความว่าแกก็ไปเรื่อยๆ ครับ เนิบๆ ไปเรื่อยๆ เย็นๆ แต่ว่าดูในการอุ้มดินนะ ดินนี่ตักเต็มอุ้ม เต็มอุ้มนะครับ แล้วงานมันก็ออก เฮ็ดคันเดียว 10 มื้อแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าดี ถือว่าเร็วอยู่ ก็ผมก็กะไว้ประมาณนี้แหละ 10 วันต่อตัวนะ ต่อโครง แกก็ซ่าๆ เรื่อยๆ ครับ อุ้มไปเต็มดิน เต็มอุ้ม แล้วก็ว่าง นึ่งละ มันจะเร็ว มันจะช้าเนี่ย มันก็อยู่กับการตักดิน แล้วก็การวางดินนะ การกะประมาณดินออก การอ่านหน้างานออกนะ งานมันก็บ่ได้ถ้อยขี้เก่าเจ้าของ มันก็จบครับ แต่ถ้าอ่านงานไม่ออก อ่านดินไม่ออก มันก็ช้าพี่น้อง ช้าหมายความว่ามันได้ตักหลายขึ้น ช่างมันก็มาเบิ่งนะ ช่าง อบต. ก็มาดู เอ้า คือแล้วเร็วแท้วะ เพิ่นว่า ผู้ลางคนขุดคือบ่แล้วปานนี้ ปีกายนี่เขาขุดก็บ่แล้วปานนี้เด้ เพิ่นว่า อ้าว อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความ มันต้องยกเครดิตให้คนขับรถครับ เพราะว่าถ้าวางแล้วก็ไม่ได้ทอยดินต่อ วางตรงไหนมันจบ มันก็ผ่านพี่น้อง มันก็แล้วไปเลยอย่างนี้นะ บ่ได้มาทอยดินขี้เก่า วางดินบ่เสมอกัน แล้วก็ยังมาโยนดินไปเฮ็ดคันคูอีก ก็เสียเวลาไปดิ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดเนี่ย ถ้าเหมือนว่าวางดินดี ถูกตำแหน่ง ถูกที่ กะอ่านงานออก เอาดินหม่องนี้ไปวางมาหั่น เอาดินหม่องนี้มาวางใส่นี่ ครบปั๊บ ก็ปัดเอาเลยก็จบนะครับ บ่ได้ทอยดินขี้เก่า อันนี้ก็คือต้องยกเครดิตให้คนขับนะครับ คนขับเนี่ย ถ้าคน มันจะต่างนะ ต่างหมายความว่า ระหว่างคนขับ ขับได้ ขับได้นะครับ ขับได้ครับ คนขับเป็นเนี่ย เป็นนี่หมายความว่าเป็นงานเป็นการเนี่ย อ่านงานออก วาง เป็นหยังคือจ้างราคาบ่ส่ำกัน ถ้าคุณขับใหม่ๆ นะ แล้วให้วางมาทำแบบนี้ มาทำงาน แล้วคุณทำได้ไหม อ่านแล้วมันจบเลยไหม ประหยัดน้ำมันได้ไหม เร่งรถแค่ 8 เร่งรถแค่ 9 น้ำมันเบิดมื้อละบ่หลาย แต่ว่างานจบเร็ว นี่ถือว่าระดับอาจารย์นะครับ ค่าจ้างก็ต้องแพงเป็นธรรมดา ไอ้พวกขับใหม่ๆ เร่งรถเบิดแฮง 11 เนาะ จำปอก เอารถบ่ทัน อ่านงานบ่ออก วางดินท่วมดากเจ้าของ แล้วก็มาทอยดินออกจากดากเจ้าของก็มีครับ มีหลาย แต่ก็ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้ แต่ว่าคุณเซฟได้ไหม อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่านี่ระดับอาจารย์เขา เขาทำไม่ได้เร่งรถแรง บ่ได้เฮ็ดรถแฮง ขับรถนี่น้อยมากที่จะได้ยินเสียงบุ้งกี๋ดังเปิงปังเปิงปังครับ บ่มีเลย เนี่ย เห็นแกขับบ่ ขนาดบุ้งกี๋ก็หลวมนะ ไม่ใช่ว่าบุ้งกี๋แน่นนะ ก็นี่ถ้าขยับบ่ถึงจังหวะมันก็ดังเนี่ย เพราะว่ามันหลวมแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะสั่นโป่งๆ ปังๆ บ่มีครับ นี่ระดับอาจารย์เขาขับ เขาก็ขับ คอยว่าง คอยเฮ็ด ขับแบบนี้ไม่พังครับ รถไม่พัง พังกะตามกาลเวลามันนั่นแหละ รถเครื่องจักรกลหนักนะครับ ขับแบบนี้ผมว่า ไม่รู้ว่าผมชมนะ <laughs> แล้วคนก็จะว่า เอ้า ใจคือย่องได้ลูกน้องอยู่ของโมแมนนะครับ อันนี้ก็คือ ผมชื่นชอบในการทำงาน เพราะว่าหนึ่งละทำงานเร่งเบาๆ แต่ว่างานมันออก ประหยัดน้ำมันได้ งานมันจบเร็ว ก็ต้องให้เครดิตนะครับ เพราะว่าลูกน้องเฮ็ดดีแปะตายก็บ่ย่องบ่แม่นนะ อันนี้แกเฮ็ดดีก็ต้องย่องนะครับ <laughs> เอาก็อยากให้เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ บ่ได้ว่าบ่ได้ตำหนิผู้ใดนะครับ บ่ได้ตำหนิกัน ในการขับรถก็มันมีหลายวิธี เหมือนแลมโบ้บอกว่ามีอยู่ 108 วิธีนะ <laughs> นี่คือกันนะครับ ขับรถก็มีอยู่ 108 วิธีคือกัน แต่ว่าจะเลือกเอาวิธีใดที่มันจบไว จบง่าย จบเร็ว ก็ประหยัดน้ำมัน นี่ก็อยากให้หลายๆ คนมือใหม่นะ ถ้ามือเก่าระดับอาจารย์นี่ไม่พูดกันนะครับ ไม่ต้องเว้านะครับ ถ้าระดับอาจารย์แล้วก็ไม่ต้องพูดนะ <laughs> แต่ว่าน้องๆ คนที่ขับใหม่นะครับ คนที่ขับใหม่ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง ดูเป็นตัวอย่างในการขับรถ ขนาดปุ้งกี๋หลวมเนี่ยยังไม่เปิงปางเปิงปางเนี่ย คนละคนก็สั่นปุ้งกี๋จนว่าเด้ครับแต่ละมื้อ <laughs> เอา นี่คืออัปเดตงานขุดห้วยครับ ขุดลอกห้วยใกล้จะแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จตอนงานได้จะถ่ายให้ได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ อู้ แข็งแฮง ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่ง บ่ว่าสิทางยูทูบแล้วก็ทางเพจครับพี่น้อง มีงานมีการก็อย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาครับ ใจลมพรพร้อมให้บริการพี่บริการน้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับ หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ มีให้พี่น้องได้ใช้งานใช้การเบิดสุอย่าง บ่ว่าสิเป็นรถแมคโครขุดสาถมที่ครับ รถแมคโคร รถดำ รถเกรด รถไถ รถบด รถน้ำ รถเกี่ยว เอา รถเทรลเลอร์ ครบทุกอย่างครับ <laughs> ขอให้บอก เอ้า โชคดีมีชัยอำลาพรากจากพี่น้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ